ำเนี่ยมันลดระดับลงนะครับ ส่วนทางโรงเรียนเองก็ได้มีการประสานไปทางวัดนะครับเพื่อที่จะขอใช้พื้นที่เป็นอาคารเรียนชั่วคราวเนื่องจากอุปกรณ์การเรียนแล้วก็อาคารเรียนเนี่ยยังถูกน้ำท่วมอยู่ครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวยังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่บ้านกุดรูหมู่ 4 ตำบลแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ซึ่งถูกน้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชนเนี่ย36 หลังคาเรือน และท่วมโรงเรียนนะครับจนจัดการเรียนการสอนไม่ได้มา 3 วันแล้วนะครับ ซึ่งนายมิตรภาพไกลวันผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดรูก็บอกผู้สื่อข่าวบอกว่าโรงเรียนบ้านกุดรูเนี่ยทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนเนี่ยประมาณ 46 คนนะครับแต่ว่าเกิดน้ำท่วมโรงเรียนอย่างฉับพลันในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโชคดีที่เป็นวันหยุดนะครับนักเรียนและครูเนี่ยก็เลยไม่ได้รับผลกระทบนะครับแต่น้ำเนี่ยยังไม่ลดปริมาณลงนะครับจึงได้สั่งปิดเรียนเบื้องต้นเนี่ย3 วันเนื่องจากอุปกรณ์การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะฮะเพราะว่าน้ำท่วมด้วยเช่นกันนะครับแต่หากน้ำยังไม่ลดนะครับก็อาจจะขยายเวลาปิดเรียนชั่วคราวออกไปอีกเป็น 7 วันและหาก 7 วันน้ำยังไม่ลดนะครับก็จะย้ายไปทำการเรียนการสอนที่ศาลาการประเรียนภายในวัดศรีธงชัยบ้านกุดรูต่อไปนะครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปสำรวจสถานการณ์ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าปริมาณน้ำเนี่ยยังคงทรงตัวซึ่งก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็นำข้าวกล่องแล้วก็น้ำดื่มมามอบให้กับกองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเอาไว้แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับพร้อมกันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนำเอาอาหารน้ำดื่มถุงยังชีพนะครับนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็อพยพไปอยู่ที่บ้านญาตินะฮะที่อู่ฝั่งตรงข้ามนะครับและจากการสอบถามชาวบ้านกุดรูนะฮะบอกว่า เขาบอกชาวบ้านที่เดินลุยน้ำพาลูกสาวเนี่ยนั่งเรือเพียงลำพังลำเดียวนะครับที่ชาวบ้านช่วยกันหามาได้เนี่ยไว้สำหรับรับส่งเด็กแล้วก็คนแก่นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งขนของอาหารนะฮะของชุมชนเนี่ยเขาบอกให้ฟังอย่างนี้ครับน้ำเนี่ยท่วมแล้วก็มาเร็วมากนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 3 แล้วที่ถูกน้ำท่วมแต่ก็โชคดีนะครับที่ระดับน้ำลดลงบ้างแต่วันนี้เนี่ยก็ยังทรงตัวต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ การช่วยเหลือก็เพิ่งเข้ามาวันนี้แหละฮะตอนนี้ก็อยากได้ข้าวกล่องน้ำดื่มแล้วก็ ของทั้งของคนและสัตว์นะครับรวมทั้งแพมเพิร์สของผู้สูงอายุตอนนี้ก็ยังพออาศัย อยู่ได้นะครับแต่ถ้าหากน้ำมันเพิ่มเข้ามาอีกก็คงต้องอพยพไปอยู่ที่วัดชั่วคราวจนกว่าน้ำจะลดระดับลงครับ
ค่ะ ส่วนทางด้านนายสุนันท์ยอดคำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านกุดรูหมู่ที่ 4 บอกนะคะว่ากว่า 10 ปีแล้วค่ะ ที่น้ำไม่ได้ท่วมหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียน สาเหตุหลักๆเลยนะคะเขาบอกว่าเกิดมาจากฝายอีสานเขียวที่อยู่ฝั่งทางด้านทิศเหนือห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ2 กิโลเมตรแตกนะคะคุณผู้ชมก็เลยทำให้น้ำในฝายนี่ผสมกับน้ำฝนที่ตกลงมาทุกวันทุกวัน ก็เลยทำให้น้ำนี่แหละค่ะล้นเข้าท่วมหมู่บ้าน36หลังคาเรือนรวมไปถึงท่วมโรงเรียนอีกทั้งที่ผ่านมาก็มีการทำถนนยกพื้นถนนสายเมืองพลชัยภูมิด้วยนะคะที่พื้นที่บ้านกุดรูถนนก็สูง อีกทั้งท่อระบายน้ำกับเล็กคุณผู้ชมก็เลยทำให้น้ำนี่ล้นค่ะเนื่องจากว่าน้ำที่ท่วมขังในหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียนขนาดนี้ก็สามารถระบายออกไปยังห้วยกุดรูแล้วก็แก้มลิงละหานนาซึ่งขณะนี้ปภ.ได้มีการนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งเอาไว้นอกพื้นที่แล้วนะคะทำให้น้ำลดลงบ้างแต่ชาวบ้านก็ยังเดือดร้อนในการที่จะทำอาหารแล้วก็ขาดน้ำดื่มเพราะว่าการเดินทางออกจากหมู่บ้านในส่วนที่ถูกน้ำท่วมนั้นยังลำบากเรือที่มีเพียงลำเดียวก็ไม่เพียงพอจึงอยากได้อาหารกล่องรวมไปถึงน้ำดื่มให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ